เขาคนนี้มาถึงแล้วคาเตเคียวฮิตแมนรีบอร์น
ใครวะ ใครวะ
นี่เรากำลังจะตายแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดาย ยังไม่ได้เก็บห้องเลย
อยากพับผ้า
ไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยน อย่าพับผ้า
รีบอร์นจะมาเปลี่ยนแปลงเหล่าคนห่วยในประเทศไทย
ปาคือใจ ผมคืนเงินให้ไปหมดแล้ว และไปปล่อยนก ปล่อยปลา สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ขอให้ท่านเจ้าหนี้โปรดร่วมอนุโมทนา
จุดไฟในตัวคุณ
ไวยพจน์เพชรบุรีเฮ่ไวยพจน์เพชรบุรีเฮ่ไวยพจน์เพชรพันธ์เฮ่ถูกแล้ว สีเหลือง yellow มะม่วง mango มีอีโตตองโลเต้นอะโกโก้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 
เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น
ผมขอลาออก
เปลี่ยนอีก ให้คนไทยไฟลุก ยังไม่พอ เปลี่ยน เปลี่ยนอีก รีบอร์นพร้อมกอบกู้เหล่าคนห่วยในประเทศไทยแล้ว
โหลดเลย Hitman Reborn ดีจ้า